สวัสดีครับ กลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นแผนในการเทรดประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของ Alpha นะครับ Alpha thb แล้วก็ Alpha usdt นะครับ พอดีเมื่อวานนะครับ ไปจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ พูดถึงตัวของ Anchor นะครับทีนี้ก็ ไป มีผู้ที่แนะนำมาครับเป็น subscriber แนะนำมาว่าให้ดูกราฟอีก exchange หนึ่งนะครับผม เป็นของ KuCoin นะฮะเดิมทีผมดูจาก ของ Binance เนี่ยครับก็ปรากฏว่า ทรงเนี่ยผิดกันเยอะเลยนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ มันเกี่ยวอะไรกับตัวของ Alpha นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะลองมา ดูภาพ ขยายออก ซูมเอาออกมานะครับก็ทำให้เห็นว่า ภาพของ Alpha เนี่ยนะครับ มันเป็นเหรียญที่ ผมไม่รู้ว่าเหรียญมันมีพื้นฐานอะไรดีหรือเปล่านะครับแต่ว่ามัน ดูสิครับดูทรงมันไม่น่า ยังไม่น่าเข้าอ่ะ ยังไม่น่าเข้าเลยแล้วเนี่ย มันมี มันมีแนวแนวรับเดิมแล้วทำไมครับมันก็ทะลุแนวแนวรับเดิมของมัน นะครับแนวรับเดิมอยู่ที่เท่าไหร่ ครับสิบสองบาทเท่าไหร่ คือ คือทรงเนี่ย ถ้าถ้าถามว่าลง ถ้าลงทุนในระยะยาวเนี่ยก็ ยังไม่เหมาะนะครับ แนวรับแนวรับณจุดเดิมนะครับ สิบบาท นะครับ นะครับอันนั้นแนวรับที่หนึ่งนะครับแนวรับที่สองนะครับแปดบาท สี่สิบเอ็ด ทรงไม่สวยนะครับถ้าสมมติว่า คือทรงมันจะสวยหรือหรือพอแบบเออไปวัดไปวาได้ก็ต่อเมื่อทำไมครับ ก็ต่อเมื่อทำไมแนวรับเนี่ยครับคือราคาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ราคาเนี่ยนะครับมันควรที่จะทำไม อ่าโอเคนะครับ โอเคตรงนี้นะครับว่ามันคือทำทรง double bottom มีภาพออกไหมครับคือลงมาใช่ไหมครับ ประเทศที่ตัวแนวรับที่สิบบาทครับเสร็จแล้วก็เด้งขึ้นอ่ะโอเคเด้งขึ้น นะฮะแล้วก็ มามา test ณจุดเดิมอีกรอบนึงหรือใกล้เคียงนะครับ เนี่ยฮะ ก็ทำให้แบบแล้วก็เด้งขึ้นไปเนี่ย แล้วถ้าเด้งถ้าเด้งแล้วทำไมครับมีการ break break out เส้นเทรน ครับ แนวต้านเส้นเทรนได้นะครับ นะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าทรงสวยพอสมควรเลย คือคือหนึ่งอ่ามันจะต้อง นะครับคือถ้า ครับ หรือถ้า test นะครับ อ่ะ test จุดนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเอาสีเหลืองด้วย จุดนี้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มาจุดนี้อีกรอบนึง นะครับสิบบาทเท่ากันใช่ไหมฮะ แล้วเราสามารถทะลุ เส้นเทรน แนวต้านเส้นเทรนตรงนี้ได้นะครับ ก็ทรงเริ่มสอกเขาก็จะสวยแล้วครับ แต่ถ้าจะให้สวยมากอะ ทะลุแนวต้านตรงนี้ที่ที่สี่ สี่สิบแปดบาทกว่า โอ้โหสวยงาม perfect เป็น เป็นอะไรที่กลับตัวขาคือคือเป็นขาลงแล้วก็กลับตัวเป็นขาขึ้นที่แบบ สวยงามมากแต่เนี้ยปรากฏว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับทำไมฮะราคาเนี่ยมันร่วงลงมาใช่ไหมครับกี่บาทก็ไม่ทราบเนี่ยนะทีนี้ร่วงลงมาถึง สิบบาท เด้งขึ้นไปนะครับสี่สิบแปดนะครับแล้วก็เด้งลงกลับมาต่ำกว่าจุดเดิมอีกที่แปดบาทกว่า เนี่ยครับ ทรงมันไม่มันไม่สวย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ สำหรับท่านนักลงทุนที่ต้องการจะถือยาวนะครับนะฮะ ก็ท่านต้องเปลี่ยนความคิดนิดนึงครับอาจจะ ถือถือเหรียญนี้เอาไว้สำหรับการ เล่น spot ระยะสั้นนะครับหรือเป็นการเล่น future ครับผม future ถือระยะกลางครับ สัก สองสามเดือนนะครับสี่สี่ห้าสิบสัปดาห์ก็แล้วแต่นะครับ แต่ตอนนี้ เนี่ยครับ คือทรงคือทรงณตอนนี้นะครับณตอนนี้ทรงมันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไรเลยคล้ายๆกับพวก ไอ โอ เอส ที คล้ายๆกับพวก อะไรอะกาล่า กาล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนั้น ดูทรงคล้ายๆกันหรือเปล่าครับ น่าจะคล้ายกันแหละครับเพราะว่า อ๋อกาล่าคนละเรื่อง คล้ายๆกับซิลนะครับซิลแล้วก็ ไอ โอ เอส ที ครับ ทรงณตอนนี้นะนะ ครับ ก็ประมาณนั้นแต่ว่า เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลย ดูแบบไม่ไม่สวยเลย ไม่สวย ไม่สวย บอกเลยว่าไม่สวย ครับ ฉะนั้นเนี่ย คนที่จะถือยาวเนี่ยก็ เอาเป็นว่าคนที่จะถือยาวนะครับสามารถถือได้ไหมก็สามารถถือได้นะครับถ้าทำไมครับมันมีเงื่อนไขตรงที่ว่า ถ้าว่า ตัวเส้น อ่ะตรงนี้มันสวิงขาขึ้นนะสมมติสวิงขาขึ้นนะครับ ปึ๊บ นะฮะ สวิงเป็นขาขึ้นแล้วทำไมครับ เส้นพวกนี้ผมเอาออกก่อนละกันนะครับลูกศร เป็นของวันก่อนๆที่ผมวิเคราะห์ ก็คือก็คือ อันนี้น่าจะออกไปแล้วมั้งพี่โบ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมค่อยเอาออก มันจะต้องเป็นทรงลักษณะ ก็คือใช่ไหมฮะ ลงไปใช่ไหมครับขึ้นมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนะครับ แล้วลงมา test ตรงนี้มันลงมา test แล้วล่ะครับแล้วก็ทำไมครับ เด้งขึ้น เด้งขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บถ้าเป็นทรงนี้ โอเคเลย นะครับ ถ้าเป็นทรงนี้โอเคเลย อาจจะเป็นขาขึ้นระยะสั้นครับก็อาจจะ ถือได้สักระยะหนึ่ง เพราะเป็นไปลักษณะ ประมาณนี้แต่แต่ดูโดยภาพรวมแล้วไม่น่าถือยาว ทรงไม่สวยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านก็อย่าเพิ่งเชื่อผมครับท่านต้องไปอิงตามเขาเรียกว่าอะไร ไปอาศัยข้อมูลที่เป็นพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเหรียญ ครับว่ามีโปรเจกต์มันมีปัจจัยอะไรเข้ามาหนุนบ้างนะครับ นะครับ ก็ เพื่อที่จะทำให้ทำไมครับ ให้ให้เหรียญมันดูมันดูน่าสนใจครับดูการเคลื่อนไหวดูกิจกรรมที่มันเกิดขึ้น ของ ตัวโปรเจกต์ตัวเหรียญเนี่ยครับครับก็จะเป็นหลักการที่จะ สามารถที่จะพิจารณาได้ว่าควรจะถือยาวดีหรือเปล่า ครับผมแต่ในส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นในสายเทคนิคอย่างเดียวครับจะไม่ได้ไม่ได้ดูในส่วนของพื้นฐาน หรือ ข่าวสารเรื่องต่างๆจะไม่ได้ดูในส่วนนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็มองในส่วนของเทคนิค ตอนนี้ก็คือว่า ถ้าถือยาว ก็ทรงไม่สวยเท่าไหร่ ก็ประมาณ ครับผมสำหรับคนที่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู โมเมนตัมสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงลงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะคล้ายๆคลึงกันกับเหรียญตัวอื่นที่เป็นภาพของงาน sideway ครับ ก็ยังคง ก็ยังคงมีโมเมนตัมลงอยู่นะครับแต่ว่าเป็นการ sideway นะครับก็ไม่ลงไปไหนไกล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกลยุทธ์การเทรด เหมือนกันนะครับภาพภาพมันจะค่อนข้างคล้ายกันกับเหรียญตัวอื่นนะตอนนี้นะครับ ตลาดไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ก็คือว่า สิ่งที่ท่านนักลงทุนนะครับสามารถทำได้ก็คือว่า ถ้าท่านจะเทรดนะครับ ครับ คนที่เป็นสาย spot เนี่ยก็เล่นในกรอบ ระยะสั้น นะครับเล่นในกรอบระยะสั้นกรอบแคบ มันจะมี แนวรับที่ตรงนี้นะครับ เท่าไหร่สิบสองบาทกว่าใช่ไหม เลื่อนสักนิดนึง นะครับ จะเป็น เปลี่ยนสีดีกว่าเอาเป็นเส้น เส้นสีขาวนะครับ หนาหน่อย นะครับเส้นเส้นแนวรับนะครับสิบสองบาทห้าสิบเอ็ด ครับตอนนี้มันยังไม่หลุดลงครับ ครับแนวต้านนะครับ แนวต้านใช้ของบริเวณโซนเมื่อวานเลยนะครับ ก็คือของ ในในตามโซนที่โบเลยนะครับ ก็คือ สิบสองบาทเก้าสิบเจ็ด ครับ ก็คาดว่า ราคาเนี่ย ครับ ถ้าเด้ง ถ้าเด้งหลุดหลุดออกนะครับ ท่านสามารถเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แนะนำว่าให้เป็นการเล่นรอบดีกว่า เล่นรอบสั้นๆครับ ครับ ท่านที่เล่น spot ก็ จับจังหวะเฉพาะขามา ขาที่มันกลับตัวขึ้นเป็นขาขึ้นนะครับ ท่านที่เล่น future ครับขา buy ก็เช่นกันครับผมจับจังหวะขาขึ้น ส่วนท่านที่เล่น sell ครับ sell position หรือ short position ของ future เนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถ จับจังหวะในขาลงนะครับผม ครับที่มันกลับตัวเป็นขาลง ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านท่านเล่นแบบเล่นรอบลักษณะนี้นะครับ ท่านก็จะเล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell กลยุทธ์เหมือนเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับกับเหรียญตัวอื่นนะครับ ก็ ประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียคือว่าท่านจะต้อง จับจ้องอยู่กับตัว ตัวหน้าหน้าพอร์ตหน้าจอ สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่นิดนะครับมันจะต้องใช้เวลาครับ เพื่อเฝ้าดูสังเกตอาการนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีเวลา ท่านเอาเวลาไปทำอื่นครับ จะดีกว่า นะครับ จะดีกว่าครับ แล้ว เราค่อยไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะจะมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไง จะเป็นจะเป็นไปในทิศทางไหน เน้นจะเน้น buy หรือเน้น sell เป็นหลักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็หวังว่านะครับแผนการเทรดของตัว Alpha thb แล้วก็ Alpha usdt นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ ท่านนักลงทุนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ นะอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแผนการลงทุนดีในทุกๆวันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ